อืม
อกซ้ายใจอกซ้าย ใช่ไหม เหมือนกันเนี่ยมือเนี่ยระวัง อืมไม่เราสั่งเนี่ยมือเนี่ยเพราะเขากดเรากดแล้วก็ส่งหมัดกันหาเขาเขายิงปุ๊บ เขาก็ต้องระวังมือนี้แหละอย่ากด อย่ากดเขา
อย่ากดเขา
เนี่ยเราไม่ต้องสนใจยิงปุ๊บขึ้น เนี่ยมือนี้เนี่ยดูเนี่ยเขาคุมเราใช่ไหมระวังนี่นะ
ท่านี่ท่า
ใช่
ท่าขนาดนี้ผมเลย
ใช่ไหมเพราะเขาคุมมือเราเราไม่สนใจเลยเราวางคุมใช่ไหมเขาก็ต้องขึ้นมาคุมเราคุมเราเราเนี่ยง่ายๆ
อืม
มือเราทับสองมือ ใช้ตัวเข้ามาทับ
อืมใช่ไหมเราใช้ตัวคุมเนี่ยเหมือนกันเนี่ยระวังปุ๊บ เนี่ยขึ้นมาคุม ดูมือ เราก็คุมเรามันไม่คุม เนี่ยตอนนี้ได้แล้ว เอวดันเหยียบจม
โอ
แล้วใช้มาครับซะหน่อย
้
ใช่ไหมเอวดันเหยียบตัว วางลง นะขึ้นมาตีตัวเอง ใช่ไหมเพราะนี่เขาตั้งมาปุ๊บเนี่ยมือเนี่ยที่เขาวางที่โต้โดนโดนยิงอ่ะนี่แหละมือเนี่ย
อ่า เนี่ยมือนี้แหละครับ
มือเนี่ยคือตีตัวเอง
งาน
ใช่มือที่ง้างเนี่ยเราจะตีไม่ให้ตี
ใช้ตัว
ใช่เราอย่าใช้มือนี้ถ้าใช้มือนี้เข้าไม่ได้มือเนี่ยไปง้างตีไม่ได้เราต้องใช้ตัวเราตี
อืม อืม
ไอ้ตัวหมัดนี้ขึ้น เนี่ยเราถ้าใช้อย่างนี้ชกชกไม่ได้เราต้องวางตัวเห็นไหม
อืม โอ้โตเข้าเลย
แรงเลย รับเต็มเต็ม
ยืดอกยืดอกรับหมัดเลย
เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยมันฮุกมันฮุก
เนี่ย นี่ไง เนี่ยดูเลย
เข้าด้วยตัว
อืม
เข้าด้วยตัว
อืม
อืม
เนี่ยวางเนี่ย
ผมผม
อ๋อไม่ได้สอนครับ
ลองส่งด้วยตัว อย่าลองส่งด้วยตัว ในห้องเรา
วันพุธสอนอยู่ที่เบญจสิริข้างโบเลียน
ส่งไม่ใช่
อ่านั่งรถไฟฟ้า ลงสถานีพร้อมพงษ์ก็จะเจอ จะเจอ หกโมงเย็นถึงสองทุ่มครึ่ง ครับผม
ก็ดีผมมาเช้านี่แหละผมผมหาที่ทำ
ใช่ เดิน
มันต้องมีบอกให้แก้ไง
ก็ตรงสถานทูตฮ่องกง
ผมหาที่ทำ
อยู่ฝั่งเดียวกับเอ็มโพเรียม
แล้วมันเข้าได้ไหมมันก็เข้าได้
ใช่ครับจะมีสวนสาธารณะอยู่ข้าง
มันก็เข้าได้ อืม
ๆใช่ ใช่ครับเดินเข้าไปจะเจอสระน้ำจะมีศาลากลางสีขาว
โอ้
ใช่ครับ ก็
อาจารย์ล้งยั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 งฟังฟังดีกว่านะฮะ
อย่างมากก็ สิบคนอย่างน้อยก็ประมาณสามสี่คนแล้วแต่สิทธิ์ที่จะมาหรือว่ามีนักเรียน
ไปอย่างนี้แหละหาที่ทำ ไม่ใช่ว่า
ได้ได้ไม่มีปัญหาเลย
เออเพอเขาถ่ายวีดีโอหน้ามันหล่อว่ะ
ก็ ธรรมดาเกรงตัวเข้าเข้าไปเสื้อยืดครับผม
ยกแล้วยกแล้วยกแล้วท่านยกแล้วท่าน
จมสิเพอจมจม
ยก
อาจารย์ก็ส่งขึ้น
ท่าน
ได้
จับ
นายกแล้ว
ครับได้
จม
ท่านยกแล้วท่านนายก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 
ครับ
จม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 
ยกกด
โดนหลอกเห็นไหมน่ะโดนหลอก
บอกอย่าแล้วอย่ากด
โดนหลอกแล้ว
ไม่มีกล้อง
ไม่มีกล้องเฮีย <laughs> เดี๋ยวข่าวเดี๋ยวข่าวว่าตีนอีก
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวว่าตีน มีแต่กล้องทางนี้อย่างเดียวเฮียกล้องทางเดินอย่างเดียว เฮียตรงเนี้ยมีกล้องนี้อย่างเดียว เพอถ่ายมาหน้ามันหล่อเลยเฮีย <laughs> เออเพอหล่อเนี่ย
เออรอดิ ไม่งั้นมีคนไม่ไม่มีคนมาติดสัตว์หรอก จำไว้เอออย่างนี้แล้วอย่างนี้ไม่เอาสับปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงตรง
โอ้โห
ไม่แต่ที่แรงโอเค
อ่าฮะอย่า
ผมเลยผมรู้
อย่าสับแล้วงัดมางั้นไม่เอา
เนี่ยมันลอยนะลอย
แป๊บเดียวห้าทีแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่
ลอยลอย
ย่อยอาหารดีๆ
อย่อยเลยเฮียเนี่ยย่อยเลยแหละ
หลังอย่างคว่ำทั้งคู่ ย่อเข่าลงทิ้งน้ำหนักลงไปที่ก้น
ผมชอบชอบยอมไอ้ชอบ
แต่ผมว่า เฮียเฮ
นะ
เฮล้มมีความเก๋ากว่า
หรือดูไอ้เพอนะมันเล่นมันจะเล่นแบบหลังนี้หนักแรง
เออใช่ฮะจมแล้วเริ่ม
นะ
ย่อ
นะ
แล้วสไตล์เดียวกัน
สไตล์เดียวกัน
ลอย
อกอย่าเชิด
ลอยแล้ว
อ่า
ลอยแล้ว
อ่าโดนโดน
อกอย่า
ลอย
เนี้ยโดนจมเลย
เชิด
แล้ว
โดนจมเลย
ลอยแล้ว
อกอย่าเชิด ค้างป๋องอยู่ในอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน
โอ้แขนหนีเลย
<laughs>
แขนหนีเลย แขนแขนแขนยังอยู่เลยแขนกดอีกแล้วกด
อย่าใช้แรงใช้ลมหายใจ
กดอีกแล้ว แขน
อย่าใช้แรงให้ใช้ลมหายใจ
เธอพยายามยืด
ตะกแตนนั่นมันเรียนตะกแตนยงโย่เนอะ ผูโกชักดอกชะตา อย่าใช้มืองัด โครงสร้าง โอ้ ดูตะกแตนตะเกี่ยวตะขอโอ้โห
เนี่ยฮะอ๋อ แต่เพอถ่ายมารูปหล่อว่ะ
เออธรรมดา
โอ้เนี่ย
นี่ยังไม่ได้ถอดชุดเกราะของเงาะนะ นี่ถ้าเอาเอาหน้ากาก
โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
ถ้าเอาหน้ากากของไอรอนแมนออกจะรู้เลยว่าตัวตนคืออะไร
โอ้
เอาแล้วมีอะไรมาตึงนี่หมด
แต่เมื่อกี้ที่เฮียอธิบายนี่ แบบชัดเจนเลยนะฮะเมื่อกี้เนี้ยที่เฮียเล่นน่ะอธิบายชัดเจนมากเลย
ชัดเจนเลย
คือแบบเฮียบอกว่าต้องทำยังไงไงเมื่อกี้เนี่ยดีมากเฮีย อย่างเงี้ยนะฮะ
เดี๋ยวลงใช้แรงงัดแล้ว เดี๋ยวใช้แรงแข็งงัดเลย เดี๋ยวต้องเอาโครงโครงรับเฮียอย่าไปเอาแขนรับ
เนี่ยเพอยืนอย่างนี้
ไอ้เพอมันเริ่มดีแล้วเนี่ยเห็นมันดูมันใช้โอ้ยก็กระแตนยงโย่ด้วย
โยก
โอ้ครับไม่น่าเชื่อแบบแปดนาทีแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหแปดนาทีแล้วเฮียแป๊บเดียว
โอ้ฟิล์มก็หมด
ยังไม่ยังยังยังครับสองจิกเฮีย
นะ
อ๋อไม่อันนี้ผมภายในสิบหกจิกอ่าไม่เป็นไร เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ เอาละฮะ อ่าอาจารย์ลงได้รู้รู้จังหวะแล้ว
กำลังใช้พลังสเต็กไก่ ไอไอไอเพอมันกำลังใช้พลังของแตงโม งงงงงนะ
อืม เนี่ยพยายามจะหาหาหาจุด
อย่าใช้แรงข้อมือ
โอ้โดนเลย
นะอย่าใช้แรงข้อมือหรือใช้แรงข้อมือ
ผมพยายามจะใช้ตัวแต่ว่ากลายเป็นข้อมือ
เออ
ก็เลยโดนเฮียเฮียลง
งัดดอย
งัดลอยเลยใช่ใช่งัดลอย
เหมือนกับมันขยมมามันขยม
ใช่ใช่พอเห็นจังหวะขยมเฮียเฮียลงงัดส่งเลย
งัดเลยงัดส่งเลย
ใช่
ขยมจะขยมผมเหรอ
เอ้ย
ต้องค่อยๆใช่ไหมต้องค่อยๆไม่ไม่ไม่ใช่ขยมให้เขาจับ
กูจะมีแต่ขยมมือ ใช่ อย่าอย่าเขย่งเท้าฝ่าเท้าเหยียบเต็ม
จะขยมผมนะ
อ่า อ่า
อืม
ฮะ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 ดูตัวเอียงเลยเห็นปะ
อืมนี่ครับ อันนี้ว่าเป็นหลักฐานได้ครับ
ฮะ
หลักฐานหลักฐาน ว่าศิษย์หวิงชุนสำนักอาจารย์อาจารย์อาจารย์รันจูเสาไหลขยันคน
แขน แขนแขนแขน
อ่าโอเคครับ
เฮียเฮีย อารมณ์
เธอพยายามหาจุดอยู่นะเนี่ยผมรู้นะพยายามหาจุดอยู่
ยังแข็ง
เธอพยายามหา
ผมก็ยังแข็งเป็นผมก็เป็น
แหม
ผมก็มีอยู่ครับ
ไม่ยอมไม่เชื่อมเลยนะ
ตอนนี้ผมขอฝึกยิมม้าก่อน
มีตอบเลยนะมีตอบ
นี่ยังมีเบี่ยงรับได้
ผม ผมไม่ต่อยใครนะผมสุภาพนะ
ปล่อยวาง มือไม่มีแรงนะมือไม่มีแรง ปล่อยวาง ขึ้นลงวางมือนี่ตกเอาศอกส่งส่งส่งขึ้น ส่ง มือไม่มีแรงนะ มือไม่มีแรงมือมือเราวางวางไว้เออเราวางไว้
ใช้ของก็แล้วกัน
เออ
แล้วก็ส่ง
ใช่ มือเราจะไม่มีแรงเลย
เมื่อไหร่ที่อยากตายต้องมา
อ่า ข้างหลังนี้
เขาเชื่อมโดยโครงสร้าง
ใช่
ก็คือยังอยากตาย
อย่าอย่ามีม้วนให้เขาอย่างเงี้ยอย่างพื้นกำลังขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเรื่องดูผมก็เชิดอย่างพื้นเชิดเนี่ยก็ไม่เชิดก็ปล่อยวาง
อ่าฮะ ใช่
เนี่ยวางปุ๊บขึ้น
โอ้ ทำอะไร
นะขึ้น นะเชิดแล้วนะนะพอเชิดปุ๊บเราส่ง เนี่ยมือ
โครงสร้างของเรื่อง
เนี่ยจากตรงนี้มาปุ๊บปิ้วโอ้
อือหือ
โครงสร้างของเรื่อง
ใช่ไหมครับมันปิ้วสับเนี่ยปัก ปิ้ว ตีโอ้
ตีได้สุดตีด้วย
เราไม่ได้ตีนี่เราตี
ใช่ ใช่ใช่
เกี่ยว
ถูกครับ
ตี เนี่ยคุณดูมือคุณเลย center ผมอยู่นี่คุณมานี่นะ นะระวังไว้ นะ center อยู่เนี่ยระวัง center ไว้ นะคุณวางไว้นะมือนี่เราหลอกเขาหลอกให้เรียกโชกโชกโชก นะ นะมือนี่เราหลอกเขาโชกโชก
โอ้โหโอ้โห โดนไล่แล้ว
หันเตะหนึ่งที
จริงไหมหลอกเขาตี เนี่ยมือนี้เราตีใช้ศอกใช้ศอกโจกขึ้น นะโอ้นะ เนี่ยมือนี้ก็มาคุณ ปัก ตี อ่า ดูมือเก็บ เราจับใช่ไหมเราจับใช่ไหมเราจับ
ก็คืออยู่ในแค่สภาวะนั้น
สภาวะนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่แรงเค้น
ไม่ใช่หัวทิ่มเลย
ไม่ใช่แรงเค้น
นะ
แรงแขนเยอะเลยโอ้โหเป็น แรงแขนเยอะเลย
เนี่ย เฮียใช้โครงสร้างล้วนๆเลยรับ
แขนโป๊กเลย เหี่ยแขนโป๊กเลย
นี่แน่
แรงแขนนะ
เนี่ย
แรงแขนนะ
ว่าให้ลือดูตัวเราเองว่านี่ใช่ไม่ใช่ทำถูกไม่ถูกใช่ไหมเรามองดูตัวเราเอง ว่าทำถูกไม่ถูก
เบาขึ้น
อ่า
โฟกัสแค่
อ่าใช่ไหมระวังเราเราเอาตรงนี้มาวางจากโขงเรานี่นะเนี่ยดูเก็บศอก
สุด
ตี แน่นขึ้นมา แต่ให้เราเปิดอย่างเงี้ยนะโอ้โหหลวมโคกเลย เนี่ยเราเอาจากหลวมโคกนี้มาเก็บศอก
ใจไม่โตหลวงพ่อครับ
นะเราเก็บศอกเข้าหา นะเข้าหาศอก นะ นะวางเนี่ยปุ๊บดูเราดูหลวมไหมหลวมเข้าหา หลวมไหมหลวมอันนี้หลวม
อันนี้เต็มนะ
วางคุมวางคุมวางคุม วางคุม นะเหมือนเนี่ยมันมาเนี่ยมันหลวม นะวางคุม วางคุม
นะผมต้องไปทั้งตัว
มาทั้งตัวก็โดนดิ
เวอร์เลย เวอร์
มาทั้งตัววิ่งชนมา
ใช่ใช่
ใช่ไหมระวังคุม วางคุม วางคุม นะ วางคุม
เล่นยากเพราะมือของสั่นเล่นยาก
ใช่โอ้สั้นมากๆเลยแน่นมาก
วางคุมวางคุม
สั้นไปขยันนะ
วางคุม
ใช่
วางคุม
เนี่ยเอ่อตาม
นะจมลงไหม
เออครับจมจมเฮียแต่เพอก็ตามเฮียด้วยอ่ะ อืมผมเห็นชัดเจนเลยเฮียเวลาเฮียยืด โอ้โหเนี่ยท่านี้โดนประจำ
เพราะเพราะคิดเขาบอกว่าเวลาโดนตบหน้ามันต้องเอียงหน้าเล็ก
โดนสองข้างแล้วครับตอนที่ผมจำไม่ผิดที่ผมโดนสองข้าง
ต้องยิ้มแล้วให้เอียงข้างพลิกข้างให้เขาตบ ต้องยิ้มด้วยสิเวลาโดนตบ